รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนรายการโดย
สิบปี นีโอไลฟ์ เพื่อชีวิตใหม่ที่ดีกว่า
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารดีโอจินโซแมกดีโอจินโซแมก
ไบโอแอดวานซ์ เดย์ครีม หนึ่งในผลิตภัณฑ์คุณภาพจาก เพียวเซนเต้
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมดินทุกครับ
รัชนีมหานิยมค่ะ
พบกับเราสองคนอีกเช่นเคยนะครับในรายการ
รัชกับดุ๊กออนทัวร์มารายงานตัวแล้วค่ะ
ครับ แล้วตอนนี้ท่านผอ.ก็มามาพบกับผู้ใดเอ่ย
มาคุณอภัยครับคุณอภัยบุญรอดนะครับ
อ๋อครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เป็นนักพากย์หนังใหญ่นะครับคุณอำไพเพราะฉะนั้นเดี๋ยวก็จะถามคุณอำไพเกี่ยวกับประวัติของหนังใหญ่ที่นี่นะครับ
ก็คือในความเป็นมาของหนังใหญ่ของวัดบ้านดอนนะฮะก็มีความเป็นมากว่าสองร้อยปีแล้ว
สองร้อยปี
ครับหนังชุดนี้กว่าสองร้อยปีแล้ว
ครับผม
คือเดิมทีเนี่ยพระยาศรีสมุทรโภคชัยโชคจิตสงครามหรือนามเดิมของท่านคือเกต ยมจินดา ซึ่งถือว่าเป็น คนแรกที่เป็นข้าหลวงของระยอง หรือเป็นเจ้าเมืองสมัยก่อนเรียกเจ้าเมืองต้นตระกูลยมจินดา ท่านได้ยินกิตติศัพท์หนังใหญ่ชุดนี้เนี่ยในขณะนั้นกำลังแสดงอยู่ที่จังหวัดพัทลุง ก็เลยไปซื้อมาจากจังหวัดพัทลุงซื้อมาเพื่อแสดงในขณะที่บรรทุกเรือเนี่ย มันก็เกิดพายุพัดเรือ ปรากฏว่านางสีดาหาย
ตัวละครตัวละคร
หล่นลงไปใน ทะเล
ทะเล
และเผอิญ ไปพบว่าไปติดอยู่ที่หางเสือเรือก็เลยเอามา เก็บไว้ นะครับแล้วก็ มาแสดงที่จังหวัดระยองโดยให้คนในปกครองของท่านเป็นผู้แสดงก็แสดงเรื่อยมา
ครับ
งั้นอยากจะดูจังเลย
ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปชมกันที่เหลือดีกว่า
ครับครับ
เชิญครับ
ครับ
ผมได้กลับมาที่นี่อีกครั้ง ถึงแม้ชีวิตของบุคคลที่นี่จะเปลี่ยนแปลงไป แต่สำหรับผม ไม่มีความสุขไหนมากไปกว่าการได้หยิบยื่นโอกาสให้กับคนไทยทุกชนชั้น ผมขอสัญญาว่า ผมจะไม่หยุดสร้างอาชีพและรายได้ให้กับคนไทยตราบนานเท่านาน
สิบปี นีโอไลฟ์ เพื่อชีวิตใหม่ที่ดีกว่า
ในภารกิจประจำวันที่ต้องพบกับลูกค้า ถึงแม้งานจะยุ่งเพียงไหน และเวลาจะมีน้อยเพียงใด รัฐก็ไม่เคยปล่อยปละละเลยตนเอง เพราะรัฐมั่นใจในผลิตภัณฑ์ Bio Advanced Day Cream ผสมสารสกัดจากทองคำ องุ่น โสม และเห็ดหลินจือ ช่วยปกป้องผิวพรรณรัฐให้ดูสว่างใส พร้อมรับกับภารกิจใหม่ระหว่างวัน Bio Advanced Day Cream หนึ่งในผลิตภัณฑ์คุณภาพจาก Pure Sente
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารดีโอจินโซแมกดีโอจินโซแมก
หนังสือพิมพ์สยามธุรกิจเจาะลึกข่าวสารด้านเศรษฐกิจสยามธุรกิจเจาะเกาะติดทุกข่าวสาร
อันนี้จะเป็นหนัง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 เมืองฮะหนังเมือง เรียกว่าหนังเมือง
หนังเมืองคือ
หนังเมืองจะมีปราสาทราชวังเห็นไหมฮะ
อ๋อ
มีปราสาทราชวัง
ครับ
อาจจะมี ตัวละครนั่งอยู่ ความแตกต่างของหนังใหญ่กับหนังตะลุงก็คือหนังตะลุงเล่นทางด้านหลังจอ
อ่าใช่
แต่หนังใหญ่เล่นทั้งด้านหน้าและด้านหลัง
อยากดูไหมว่าแตกต่างยังไงมีทั้งหน้าทั้งหลัง
อยากดู
โอเคถ้างั้นไปดูกันเลยดีกว่า นมัสการท่านเจ้าอาวาสครับ
ก็เมื่อสักครู่นี้ก็เราก็
ดูหนังใหญ่
หนังใหญ่
นะครับ อยากรู้ถึงเรื่องของการที่ท่านอนุรักษ์หนังใหญ่ไว้ ที่นี่ครับ
ที่วัดบันดอนเนี่ยตั้งขึ้นมาตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยสามสิบสอง แล้วพอหลวงพ่อมาเป็นเจ้าวาดเนี่ยมันเหมือนกับมีอะไรมาดลใจ นะ ดลใจให้หลวงพ่อต้องอนุรักษ์ไว้ก็เริ่มมาแล้วก็ฝึกเยาวชนมาเรื่อยๆแล้วก็แกะตัวหนังมาด้วย
ค่ะน่ารักอะเด็กๆอะแทนที่จะไปเล่นแทนที่จะไปติดยาอะไรต่ออะไรกัน
มัวแต่ไปดูหนังดิจิตอลกันหมดแล้ว นะครับอย่างลืมหนังใหญ่ที่ทำจากหนังควายของเรานี่แหละนะครับ ให้เขาอนุรักษ์ไว้ ขอบคุณหลวงพ่อมากนะครับ นัด ท่านผอไว้ นะครับที่ร้านอาหารโอเคครับงั้นช่วงนี้ครับ ก็ไปวัดกันเรียบร้อยแล้วนะครับดูเด็กๆเล่นหนังใหญ่ให้ดูครับผมแล้วตอนนี้ก็มาทานข้าว
ใช่
แล้วเราอยู่ที่ไหนครับปอ
ร้านสวนหญ้าสน
สวนหญ้าสน
สวนหญ้าสน
อยากรู้คอนเซปต์ร้านเขาจังเลยอ่ะจะคุยกับใครได้เนี่ย
เขาอยากรู้ก็คงจะเป็นเจ้าของร้าน
เจ้าของร้าน
ดีดีดีอยู่ไหมอยู่ไหม
อยู่ไหม
อ้าวตอนนี้จะจะเรียกเข้ามาเนี่ย
จะเรียกเรียกยังไงเรียกยังไง
ข้างหลัง
อ๋อเนี่ยนะ
อันเนี้ย
เนี่ยนะ
นั่นนะครับ
สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คอนเซปต์ของร้านนี้หมายถึงว่าเออ
เห็นแล้ว
รูปแบบร้านนี่คืออะไร
ข้าวกับหมากจ้ะ
ข้าวกับ
คืออะไรข้าวกับหมาก
เนี่ยจ้ะเป็นอาหารพื้นบ้านที่นี่จ้ะ ที่ใครมาก็ต้องสั่งกับหมาก
ข้าวกับหมาก
จ้ะเป็นของชูโรงจ้ะ
อันนี้มันเป็นกระติบ
ไม่ใช่อ่ะเป็น กาบหมาก
เอากาบหมากมาห่อ
จ้ะ
ลองดูครับ
ดู
อ้าว
นี่
นี่พอเปิดมาก็เจอ
ผักแล้วจ้ะ
โอ้
นี่ไงจ้ะ
โอ้ย
อันนี้มีอะไรบ้างอ่ะ
มีผัก
อันนี้อะไรครับอ๋อนี่ผัก
จ้ะ
อันนี้
เป็นผักจ้ะผักต้มจ้ะผักดิบก็ได้แล้วแต่เราชอบ
ครับผมจัดเป็นเซตเลย
จ้ะ
อ่ะโอเคมาเข้าอาหารกันบ้าง
อื่นบ้าง
มีอะไรบ้างอยากรู้
มีแกงกระทือ
แกงกระทือ
หมูก็ได้กระทือไก่ก็ได้
กระทือ
ชื่อมันน่ากลัวงั้นน่ะแกงกระทืออันนี้เหรอ
อันนี้หมูจ้ะ
อันนี้หมูนะ
เป็นหมูเป็นไก่ก็ได้แล้ว
อ๋อ
กระทือที่ก็แกงที่เอามาทำพริกแกงเราเนี่ยจ้ะ
อันนี้
อันนี้แกงคั่วหอยจ้ะแกงกะทิ
หอย
จ้ะกะทิหอยขมที่เอามาแกะแล้ว แล้วก็มาเป็นใส่กะทิ
แล้วอันนี้ล่ะคะ
อันนี้แกงเผ็ดจ้ะปลาอินทรี
แกงเผ็ดปลาอินทรีแล้วอันนี้ล่ะคะ
อันนี้ต้มไก่ระกำจ้ะ
ต้มไก่ระกำ
จ้ะที่เราเอามาทำพริกแล้วเราเอามาทำนี่ก็ได้
อ๋อนะครับแล้วก็มาอันนี้
หมูยำส้มจ้ะของโบราณเราจ้ะ
นี่นะคะ
อันนี้คือแกงส้ม
แกงส้ม
ชะอมใส่กุ้งจ้ะ ใส่กุ้ง
ไปหาข้างๆรั้วบ้านหรือเปล่า
กุ้งไม่ใช่ผักบุ้ง หาข้างรั้วได้ไง
ข้างๆบ่อไง
อันนี้ใส่อะไรแกงส้มใส่อะไร
ใส่กุ้งจ้ะ
อ้าวเหรอไม่ได้ใส่หม้อเหรอ
ไอ้หม้อ ใส่
อ้าววันนี้ก็ต้องขอขอบคุณป้าเก๋มากนะครับ
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็ต้องขอขอบคุณท่านผอ.การท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดระยองด้วยนะครับก่อนที่จะทานเหมือนเดิมนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับผู้สนับสนุนรายการครับ
บริษัทนีโอไลฟ์อินเตอร์เนชั่นแนลขายตรงของคนไทยค่ะ
ครับหนังสือพิมพ์สยามธุรกิจครับ
ร้านเสื้อผ้าสวยๆจากร้านเอ็กแซกและร้านคุณพิงหลังตลาดการบินไทยค่ะ
ครับนิตยสารเลเดอร์ไทม์นะครับและขอบคุณผลิตภัณฑ์เพียวเซนเต้หนึ่งในผลิตภัณฑ์คุณภาพจากนีโอไลฟ์ด้วยแล้วก็ต้องขอขอบคุณการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดระยองด้วย
แล้วก็ร้านอาหารสวนหญ้าสนคนเคยมาอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองด้วยค่ะ
ครับผมวันนี้เราสี่คนลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กำลังใจจากคนไกลขอให้สู้